ทุกคนเราจะมาเก็บแตงโมกัน นี่แม่ค้าเก็บให้สดๆเลยข้างร้าน เห็นไหมนี่ นี่แตงโมเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นแตงโมสีแดง เห็นไหม นู่นนู่นนู่น
น่าจะเอา3 ลูก 100มันสวยดี
โอ้นี่ ไอ้ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยมันแดงไหม เนี่ย
มันก็มีแดงไม่แดงค่ะ
นี่นี่นี่
เพราะว่ามันยังไม่ถึงกำหนดมัน
เหรอ
ไปเลือกให้เขา
อันนี้เราปลูกกี่เดือนเนี่ย ถึงจะได้เก็บเนี่ย กี่เดือนนะ
2 เดือนครึ่ง
เหรอ เราก็ปลูกได้เรื่อยๆนี่เนาะ ใช่ไหมเราก็สลับกันใช่ปะ
มันเริ่มจะเสียแล้วมันเริ่มจะเป็นเชื้อราแล้วค่ะ
เหรอ อ๋อ เราต้องเก็บก่อนหน้าฝนไหม มันแตกปะ นี่ แม่ค้ามาเก็บให้ฉันสดๆเลยนะเธอ ฉันชอบมากเลยนะ
กะว่าจะเก็บไปขายอยู่ค่ะ แต่ว่า ขอขาย หน้าแผงให้หมดก่อน
อืม
เก็บไปทับกันเยอะอยู่
อืม อันนี้มันได้ขนาดมันไหมลูกเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยแม่ค้า
ยังไม่สุกเลยค่ะ
เหรอ อ๋อ มันมีแตกก็มีเนาะ ลูกเล็กๆมันก็มีแตก อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้ ฮานอัพค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่จินตลาใช่ไหม โอ้มันก็ลูกใหญ่เนาะ
โอเบอร์ 3 ลูก 100เลยนะคะเดี๋ยวหนูแถมให้ลูกเล็กลูกหนึ่ง
ได้ได้ ได้ได้
ว่ามันสวยไหม
เอาอีก เอาอีกก็ได้ แม่ค้าเอามาเอาถุงมาวะ
เดี๋ยวหนูไปเอาถุงก่อน มันอุ่นไปไม่ได้
หูยนี่ ทุกคนฉันเห็นลูกใหญ่มากเลยนะ นี่ เห็นไหม นี่เมื่อก่อนน่ะ ก็เคยปลูกแตงโมนะ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ปลูกแล้ว พอเราเห็นคนปลูกเราก็ตื่นเต้น เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราเคยปลูกเมื่อก่อนน่ะ เห็นไหมอ่ะ นี่ อันนี้อยู่แถวบ้านฉันเลยนะ ทุกคน มันมีหลายพันธุ์นะ อยู่ในสวนเนี่ย มันมีหลายพันธุ์ นี่ มันเป็นไร่แตงโมหมดเลยเห็นไหม เนี่ย ทุกคน เมื่อก่อนเนี่ย เราเคยปลูกนะ เราเคยปลูก แต่ทีเนี้ย เราเป็น ปลูกโดยที่ไม่ใส่ปุ๋ยไง พอไม่ใส่ปุ๋ยแล้วลูกแตงโมของฉันมันเลยไม่ใหญ่ แต่อันนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ใส่ปุ๋ยนะ แต่ว่าลูกของเขาใหญ่ อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลือง อันนี้เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้ง เนี่ย ลูกใหญ่มาก ดูมือ ดูมือฉันสิ แค่นี้เองเห็นไหม นี่ ใหญ่ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้ง พันธุ์สีเหลืองๆ ซื้อไปกินแล้วเจ้าเนี้ย พันธุ์สีเหลืองเนี้ยกรอบมาก หวานแล้วก็กรอบ เห็นไหม นั่นน่ะ ที่เป็นลูกโผล่ๆออกมานั่นน่ะ ลูกแตงโมทั้งนั้นเลย
อะไรเอาสองลูก
ฉันชอบมากเลย ฉันชอบมาก ตอนแรกมาขอซื้อเขา อยู่หน้าร้านแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเก็บให้ที่สวนฉันเลย ถ่ายให้ทุกคนดูเลย ว่า
มาเก็บลูกค้ามันอยากได้สีแดง แต่ว่ามันก็ได้เก็บสีแดงเอาไปขาย
นี่มันซ่อนอยู่ในนี้ เมื่อก่อนที่หมวยปลูกอะนะ มันก็ลูกเท่านี้แหละ แต่ว่าแดงมาก นี่ เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ขนาดเขา
แต่ว่าหนูอยากเขามาโลละ10 บาท
นี่ซ่อนอยู่ในนี้ก็มี อุ๊ยอันนี้มันแตก
แค่ 300 นี่ก็ได้
เห็นไหม
เท่าทุนเลย
เนี่ย มันแตกเห็นปะ แตงโมปลูกยากเหมือนกันนะ
ซื้อมา6 บาทก็ยังขายได้เท่าทุนนะ คือซื้อมา2,000ก็ขายได้2,000เหมือนเดิม
เห็นไหม โอเคค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับสวนแตงโม มาอยู่กับไร่แตงโม
นานี่แพงตลอด
ใครผ่านไปผ่านมาแวะซื้อได้นะคะ อยู่เส้น
ไม่ได้ขายเป็นโล
เขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่แยกโคกตาลนะ ไม่ใช่สิ ใช่ใช่อยู่เส้นโคกตาล อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ใครมาทางเส้นหลัดเส้น24 เส้น24นะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนเขาได้นะคะ
4 โล
ถ้าเราไม่ชอบตรงที่หน้าร้านของเขา เราก็
7 โลน่ะ
ให้เขามาเก็บเอาที่ในไร่ของเขาเลยก็ได้ค่ะ บอกเขาได้แม่ค้าใจดีมากเลย นี่ พอดีเขาบอกเขาจะมาเก็บให้ก็เลยถือโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ
จ้ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็นี่นะคะ อยู่กับไร่แตงโมนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลงทุนให้ดอกจ้าเพราะว่าพี่สาวจ้าจ้า จ้า มันได้ถูกกว่า มันไม่แพงลงมา ไปตลาดมาแต่เช้านะคะ ไปผ่า ไปลงทุเรียนให้เขา
อ๋อ ลงทุเรียนเหรอ
จ้ะ ลงทุเรียน ลงเงาะ ลงอะไรให้เขา
นี่นี่นี่อันนี้เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งใช่ปะ
โอ้
มันหวานนะ มันหวานมันหวาน
อ่ะ ไม่หาถุงก่อน
นี่แม่ค้าปอกอยู่ข้างสวนไปเลย